สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Deck กันนะคะ เราจะมาเลือกกองไพ่กันนะ ในหัวข้อที่ว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไปนะคะ มีกองไพ่เลือกอยู่สามกองนะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม ตั้งสมาธินึกถึงคนคนนั้นแล้วก็เลือกกองไพ่นะโอเคค่ะ เลือกกันได้แล้วเนาะ เราจะมาเริ่มที่กองไพ่กองที่หนึ่งกันเลยนะสำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ รูปภาพสัญลักษณ์หน้ากองไพ่นะ The Chariot Chariot อืมกับหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะ ว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไปเนาะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่ตรงกับเราบ้าง ไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะ โอเค มา ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ งั้นขอเช็คพลังงานความรู้สึก อ่ะ เอาความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้เป็นยังไงประมาณไหน ขอไพ่ช่วยบอกที พลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้นะ สองดาบ อ่า มา สองดาบเลย ชั่งใจเหรอ อ้าว ราชินีถือดาบ โอ้ มา จะตัดเขางี้ เอาไง อ้าว แปดไม้ อืม Queen of Pentacles The World แปดถ้วย อืม เด็กถือไม้ อ้าว สองถ้วย เอ๋ อ๋อ เขาเกรี้ยวกราดใส่คุณเหรอ หรือเขายังไง เขาใช้คำพูดไม่ดีกับคุณเหรอ อืม รักก็รักนะ แต่ก็ นั่น เขาเป็นคนเครียดเหรอ ขอขยายอัศวินถือดาบสามใบ เก้าเหรียญ The Star อืม เขาไม่ค่อยโอเคเหรอที่คุณแบบว่าไม่ค่อยสนใจเขาอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ย เหมือนคุณจะแฮปปี้อยู่ด้วยตัวเองได้ อยู่เป็นโสดได้ อยู่คนเดียวได้ มาขอขยายห้าไม้สามใบ พลังงานแปลกๆก่อน อืม มัน คุณสับสนเนาะ ไม่แน่ใจว่า จะยังไงดีกับคนคนนี้เนาะ อืม ตัวคุณสับสน จะเอายังไงดีกับคนคนนี้ อืม มา พลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในช่วงของ เอ่อ คือคุณแบบกำลังชั่งใจอะ ชั่งใจว่าจะยังไงต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ดีนะคะ บางทีเขาก็เหมือนกับ อืม เหมือนพลังงานเขาไม่ค่อยเสถียรไหม แวบๆ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ มัน มันมีสองกรณีนะคะ คือเดี๋ยวมา เดี๋ยวไป บทจะมาก็มา <coughs> บทจะหายก็หายอย่างงี้หรือเปล่าเนี่ย หรือไม่ก็คือเขาชอบใช้อารมณ์กับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ แล้วมันทำให้คุณแบบเหมือนชั่งใจว่า เอ๊ะ จะยังไงไปต่อยังไงในความสัมพันธ์ตรงนี้ดีนะคะ โอเค เออ คุณเอง ตัวคุณเองค่อนข้างจะสับสนกับคนคนนี้นะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้กับคนคนนี้ดี อืม ตัวคุณน่ะสับสนไม่แน่ใจ จะอาจจะด้วยบุคลิกของเขาก็ได้ บางทีก็ บุคลิกเขามันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะ เดี๋ยวก็เกรี้ยวกราด เดี๋ยวก็นิ่ง หรือเดี๋ยวก็ใช้อารมณ์ เดี๋ยวบทจะมาก็มา เดี๋ยวบทจะไปก็ไป มันมีความแตกต่างอะไรกันหลายๆอย่างในตัวเขาอะ หรืออาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ อืม ไม่หมอให้น้ำหนักที่ที่เขานะ ที่มันทำให้คุณสับสนนะ คุณ คุณไม่สามารถจะเอาแน่เอานอนกับ กับ กับเขาได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณตอนนี้คือ ถามว่าคุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม ไปต่อนะ แต่คุณจะมีระยะห่าง มีช่องว่าง มีสเปซค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ คุณพยายามที่จะใช้เหมือนกับ ใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าอารมณ์ พยายามที่จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่เอาใจไปอ่อนไหวใจบางกับเขาอีกอะ เออ ฟีลลิ่งคุณเป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกไปลงที่เขามากนะคะ อ่า มองทุกอย่างตามความเป็นจริงที่มันจับต้องได้ แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ โดยที่ตัวคุณก็ ไม่ได้เอาอารมณ์ความรู้สึกไปไว้ที่เขาไปให้ความสำคัญกับเขามาก ตอนนี้คุณหันกลับมารักตัวเองให้คุณค่ากับตัวเอง แล้วก็สนใจโฟกัสกับตัวเองมากกว่า แล้วคุณก็โอเคด้วยที่ที่มันเป็นแบบนี้ โอเคกับตัวเองนะ แต่ถามว่าคุณรักเขาไหม คุณก็รักเขาแหละ เพียงแต่ด้วยด้วยตัวเขาที่มันทำให้คุณรู้สึกสับสนน่ะ ว่าว่าว่ายังไง มันก็เลยทำให้คุณจะต้องปรับตัวเองให้ให้เป็นแบบนี้ ให้เป็นให้เป็นผู้หญิงที่ เอ่อ โฟกัสที่ตัวเองมากกว่า ให้คุณค่ากับตัวเองมากกว่า ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองมากกว่า แล้วก็ไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกไปลงที่เขา แต่ก็ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็เหมือนกับว่า เออ ก็ไปต่ออย่างนี้ ไปเรื่อยๆไปก่อน อืม ไปต่อแบบนี้แหละ ในความรู้สึกของคุณที่ให้เขาณตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่า เอาไปมันแบบนี้แหละ มันโอเคที่สุดละ เนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อืม ไม่โรแมนติกอะ ไม่โรแมนติก ค่อนข้างจะเครียดขึงขัง เอ่อ บางทีก็นิ่ง บางทีก็เงียบ บางทีก็เหมือนกับ ใช้อารมณ์ บางทีบทจะมาก็มา บทจะไปก็ไป อย่างนี้ก็ได้นะ ค่อนข้างจะแปรปรวนพอสมควรคนคนนั้นของคุณเนาะ ฟีลลิ่งคุณก็เลยงั้นคุณไม่เอาอารมณ์ไปไว้ที่เขาอะเนาะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้นะ อืม ทีนี้เราจะมาเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะ ว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไปนะคะ เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป ขอไพ่ช่วยบอกที เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป มา ช่วงนี้เขาถ้าจะเงียบจากคุณหรือเปล่า ช่วงนี้มัน อาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้คุณเป็นราชินีถือเหรียญเนาะ และและความรู้สึกของเขาก็เขาที่เขาไม่ชอบใจคือคุณเป็นเก้า เก้าเหรียญคือไม่ค่อยสนใจเขาหรืออย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวคุณนิ่งนิ่งจากเขาไปมากๆอย่างนี้ก็ได้นะ เขาจะ take action เขาจะเข้าหาคุณค่ะ นี่เข้ามาง้อ เออ เข้ามาง้อ มาคืนดีกัน โอ้โห แล้วก็จะทำตัวสดใสน่ารัก โอ้ย ใต้สำรับชัดอยู่นะ เขาจะพยายามเข้ามาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เออ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ โอ้ย พวกคุณรู้จักกันมานาน เออ ไม่น่าล่ะ รู้จักกันมานาน อืม แน่แน่โอ้ ช่วงก่อนเขาอาจจะนิ่งๆจากคุณไปหรือเปล่า ไม่มีสถานะสักที รู้จักกันมานานแต่ไม่มีสถานะสักที เออ ช่วงนี้คุณก็เลยเหมือนกับไม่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 สนใจเขาไม่โฟกัสที่เขาอะ ซึ่งเขาก็ก็คงรับรู้ความรู้สึกตรงนี้ได้อ่ะเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป เขาจะเข้ามาง้อคุณค่ะ ชัด เขาจะเข้ามาง้อคุณเนาะ มา มาทำแบบ ทำตัวน่ารักน่ารัก ทำตัวสดใส ทำตัวแบบ อืม ให้คุณแบบ ชอบเขา ให้คุณ happy มีความสุขเนาะ จะเข้ามา มา support มาเอาอกเอาใจ มา support นู่นนั่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้คุณมีความสุข เออ ในแบบของเขานะ บอกก่อนนะ โดย โดย โดยลักษณะบุคลิกเขาอะ เออ เขา โอ้ เขาไม่ เมื่อกี้ที่เราเช็คคือเขาไม่ใช่คนโรแมนติก แต่นี่เขาจะยอมเข้ามาง้อคุณแล้วนะ แต่การแสดงออกเขาที่เขาจะ action เข้าหาคุณแบบ เออ เข้ามาง้อค่อนข้างจะชัดเจนอะ มาแบบ แต่ว่ามันก็จะเป็นในแบบของเขานะ เออ บางทีเขาก็ การแสดงออกของเขาก็ เขาก็พยายามทำเท่าที่ เท่าที่เขาทำได้ด้วยเนอะ อืม ก็เขาจะพยายามเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เข้ามาพิชิต เข้ามาเอาชนะหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เข้ามาพยายามในความสำคัญ เอ้ย ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เออ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนะคะ รูปภาพสัญลักษณ์หน้ากองไพ่นะ The Chariot เหมือนกัน คลิปนี้เป็นการอ่ะกับหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะ ว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไปเนาะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางส่วนที่ตรงกับเราบ้าง ไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะ ไม่เก็บเอาไปคิด ไปซีเรียสไปตัดสินใจอะไรใดๆเนาะ มา ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป ขอเช็คพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้ก่อนนะคะว่าพลังงานความรู้สึกของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองในตอนนี้เนี่ย พลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที สองไม้ Judgment อืม ห้าถ้วย Chariot ตอนนี้มีระยะห่างกันเหรอ คุณอยากกลับมา คุณอยากให้เขากลับมา อยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมา โอ้ เสียดายอ่ะ มันจบ มันพังไปแล้ว เสียดาย อยากจะ คุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ อยากจะ action อยากจะไปหาเขาเลยแหละ อืม แต่ว่ายังไปไม่ได้ โอ้ คุณคิดถึงเขา ที่จริงเขาก็คิดถึงคุณนะ แต่เขามองว่าคุณ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้วอะ อันนี้จากหน้าไพ่ตรงนี้เนาะ อ่ะ พลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้เนาะ คือเขาก็รู้สึกได้แหละว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีระยะห่างกันเนาะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมานะคะ อยากกลับมา อยากกลับมาหากันน่ะ เขาเสียดายมากเลยความสัมพันธ์มันเหมือน มันมีปัญหา มันจบ มันพังลงไปอะไรเงี้ย เขา เขารู้สึกเสียดาย เขารู้สึกผิดหวัง เออ คุณ คุณ คุณรู้สึกเสียดาย รู้สึกผิดหวังเนาะ ตอนนี้คุณอยากจะเข้าหาเขามากเลยอะ อยากจะเดินทางไปหาเขาเลยด้วยซ้ำ เออ เป็นรักระยะทางไกลได้นะ คุณคิดถึงเขามากเลย ตอนนี้ อืม แต่ว่ามัน มันเหมือนกับมันยังทำอะไรไม่ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้นะ คือถ้าอยากทำอะไรเหมือนต้องรอไปก่อนอะ อาจจะไม่ใช่จังหวะเวลาไหม อืม อ่ะ ทีนี้เราจะมาเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้แล้วว่า และเขาคนนั้นน่ะ เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป ขอไพ่ช่วยบอกที เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไปเนาะ King ถือดาบ King of Swords Justice โอ้ เขาจะมาเข้ามาเคลียร์มาจัดการเหรอ อ่ะ โอเค สองไม้ นี่เห็นไหม คือเมื่อกี้ที่มันเป็นไพ่ มันจะมี เราใช้พลังงานของคุณ แต่มันจะมีไพ่ใบหนึ่งที่มันเป็นเกี่ยวกับเขา ก็คือมันออกมาเป็นตัวนี้ คือเหมือนกับว่าเขาอะมองคุณแบบ เขามองคุณมีค่ามากเลยนะ หรืออีกระยะหนึ่งเขาอาจจะมองว่าเหมือนตัวคุณเองต่างหากที่ไม่ได้สนใจเขาอะ อืม เหมือนคุณแบบไม่ได้สนใจเขา หันกลับมาโฟกัสตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง หรือเขาอาจจะมองคุณแบบ แบบมีค่าแพงอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ มา เขาจะ action ใช่ไหม เขาจะ take action ยังไงต่อไป นี่เขาเฝ้ารอจังหวะอยู่นะ เออ คุณ เขาคิดว่าคุณไม่เอาเขาแล้วอะ เกิดอะไรขึ้น เราเช็คความรู้สึกเนาะ เราไม่ได้เช็คว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงเนาะ โอ้ Empress มา อือหือ เขาตอนนี้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากเลยนะ เขารู้สึกแบบคุณมีค่ามากอะ เออ อะ โอเค ส่วนคุณก็ เมื่อกี้ดูเช็คพลังงานคุณคิดถึงเขาเนาะนี่ อยู่กับความเสียใจ อะ โอเค เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป เขาจะมาเคลียร์กับปัญหา เขาจะมาเคลียร์ปัญหาเรื่องราวต่างๆ เอ่อ ที่มันเกิดขึ้นเนาะ เป็น เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกกับคุณ เออ เขาจะมาเคลียร์ปัญหา แล้วก็เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น อะไรที่เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่โอเคในความสัมพันธ์ตรงนี้ เขาจะทำให้มันดีขึ้นนะ เขาจะทำให้มันดีขึ้น ยุติธรรมกับตัวคุณ ยุติธรรมกับทุกฝ่าย หรือทำให้มันดีขึ้นแบบจริงจังก็ได้แก้ไขปัญหา justice เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับเขาก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่ว่าคุณมีระยะห่างกับเขา คุณแบบ เออ ไม่ได้สนใจเขา เหมือนเมื่อก่อน คุณไม่ได้โฟกัสที่เขา คุณไม่ได้อะไรเขาเท่าไหร่อ่ะ แต่คุณนะตอนนี้คุณหันมาโฟกัสตัวเองให้คุณค่ากับตัวเอง ไม่ได้สนใจเขามากเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งเขารู้สึกได้ถึงตรงนี้ แล้วก็ เขาก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าคุณน่ะมีค่า มีคุณค่ามาก ตอนนี้คุณดูแพงมากสำหรับเขานะคะอ่ะสรุปนะว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป เขาจะมาจัดการมาเคลียร์มาแก้ไขปัญหานะ จะมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นจุดที่ไม่ได้โอเคในความสัมพันธ์ตรงนี้ เขาก็จะทำให้มันดีขึ้นนะ เออ แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบขอรอดูจังหวะ รอดูจังหวะก่อน อืม รอดูจังหวะ รอเวลาว่า เออ มันจะเป็นช่วงเวลาไหนที่น่าจะเข้ามาหาคุณได้ในตอนนี้ เพราะตอนนี้คุณทั้งคู่มีระยะห่างกันอยู่อะ มันมีเรื่องมีราวอะไรกันบางอย่างอยู่ มีประเด็นอยู่เนาะ นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะคะ รูปภาพสัญลักษณ์หน้ากองไพ่นะ The Chariot เหมือนกัน กับหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะ ว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไปเนาะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางส่วนที่ตรงกับเราบ้าง ไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ไม่เก็บเอาไปคิดไปซีเรียสไปตัดสินใจอะไรใดๆนะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ อืม ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ งั้นขอเช็คพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที เจ็ดถ้วยเหรอ พลังงานความรู้สึก คุณมีให้เขาเนี่ย โอ้ ห้าเหรียญ โอ้ ห้าเหรียญเลยเหรอ อืม คุณรู้จักกันมานาน นาน นานเกินไปละ นานเกิน นานจน อืม คุณน่าจะอยาก คุณ คุณน่าจะ โอ้โห คุณเยียวยาตัวเองได้แล้ว คุณเป็นเดอะสตาร์ คุณน่าจะผ่านเรื่องราวอะไรกับคนคนนี้มาเยอะซะจนตอนนี้คุณเยียวยาตัวเองได้แล้วคุณก็แฮปปี้กับการอยู่เป็นโสดด้วยนะ อืม อือหือ อือหือ ถามว่าคุณออกจากความสัมพันธ์เข้าไปไหม ก็ไม่นะ ก็ยังทำงาน หรืออาจจะพยายามที่จะเดินไปข้างหน้า พยายามที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยตัวของคุณเองแบบสดโสด อืม สดโสดล้านลา เออ อ่ะ ขอขยายห้าเหรียญสามใบ โอ้ย คุณ <laughs> คุณไม่อะไรกับเขาแล้วอะตอนเนี้ย โอ้โห เฮอร์มิตสิบดาว อือหือ อืม คุณไม่มีความหวังไม่อะไรใดๆ ไม่ไปต่อไม่อะไรใดๆกับคนคนนี้แล้ว แต่ถามว่าพวกคุณ คุณตัดเขาไหมไม่นะ คุณไม่ได้ตัดเขาเพราะว่าคุณอาจจะรู้จักกันมานาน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 แบบว่าสนิทกันมากๆ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นก็คือว่าคุณไม่ได้สนใจเขาแล้ว ง่ายๆเลยนะ เขาก็แค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ แล้วถ้าเกิดเขาจะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้คุณ คุณอาจคงเจ็บมาเยอะอะ สิบดาบเลยนะ เออ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้อะ ตอนนี้คุณ คุณไม่สนแล้วอะ คุณแฮปปี้กับ กับตัวเองไปแล้วอะ แฮปปี้กับตัวเองแบบ โอ้ ฉันเป็นโสด ฉันลันลา ฉันแฮปปี้ คุณก็ผ่านการเยียวยาตัวเองมาเยอะเลยนะ แล้วคุณก็จะไปต่อกับ คุณ คุณจะเดินไปข้างหน้าแล้วอะ ไม่ได้อะไรเขาแล้วอะ เขาก็แค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ไม่ได้สลักสำคัญอะไร แล้วถ้าเกิดเขาจะเข้ามาหาคุณอีก เข้ามาขอโอกาส เข้ามา เข้ามาง้อ เข้ามาขอโอกาส คุณไม่ให้เขาแล้วนะ ไม่อะไรเลย คือห้าเหรียญนี่คือไม่อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่ะ บางคนไม่ให้โอกาสแต่ใจยังมีใจให้เขาอยู่ บางคนก็ เอ่อ ทำนิ่งแต่จริงๆก็อ่อนไหว บางคนก็ อืม รอดูก่อนแต่คุณไม่ ไม่ ไม่มีอะไรให้เขาเลยอะ ห้าเหรียญ ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรใด คุณผ่านความเจ็บปวดมาเยอะมากอะ พอแล้ว พอกันที แต่ถามว่าคุณตัดเขาไหมก็ไม่ ไม่ตัด แต่ไม่อะไรใดๆแล้ว ไม่มีความรู้สึกอะไรใดๆสนองเขาไปเลย มันว่างเปล่า มัน มันว่างเปล่าไปเลยอะ หรืออีกนัยยะหนึ่งคือคุณไม่เหลืออะไรที่จะให้เขาแล้ว อ่า ไม่หมอหมายถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก อะไรใดๆ คือคุณไม่มีให้เขาแล้ว แต่คุณไม่ได้ตัดเขา ไม่ได้เลิกกับเขา แต่คุณไม่มีให้เขาแล้ว คุณอาจจะเป็นครอบ เป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกันก็รู้จักกันมานานจนเหมือนกับว่า คุณก็ คุณก็ชินแล้วล่ะ เออ เออ จะ จะอยู่ เออ ก็รู้จัก ก็อยู่ในความสัมพันธ์ ก็ ก็อยู่ไปชินแล้ว เพราะมันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเยอะเนาะ แต่เพียงแต่ว่าคุณจะไม่ ไม่สนองอารมณ์ความรู้สึกอะไร ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรให้กับคนนี้อีกเลย แล้วไม่ให้โอกาสใดๆอะไรกับเขาอีกแล้ว ก็ ก็แค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ไม่สำคัญ และตอนนี้คือคุณกำลังเดินหน้าในชีวิต คุณผ่านการเยียวยามาซะจนคุณแฮปปี้ล้านลาในชีวิต ชีวิต feeling แบบคนโสดอะ แล้วคุณก็จะไปข้างหน้า ไปต่อข้างหน้าของชีวิตของคุณเองแบบ โสดๆล้านลาแบบแฮปปี้ นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นในตอนนี้นะ อืม แล้วเขาคนนั้นจะ take action อ่า พอเนาะ เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป เออ พอคุณเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย อ่ะ เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป ขอไพ่ช่วยบอกที เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป มาเลยค่ะ มางอ อัศวินถือถ้วย โอ้โห มาเลย พุ่งมาเลย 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 โอ้โห มา มาจอยกัน มาอันนี้ โห ตอนนี้เขา ชีวิตอารมณ์ความรู้สึกหม่นหมอง เศร้าสร้อย เออ โอ้โห สีดา มา โอ้โห พุ่งมาเลย รู้สึก เหงามาก รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง รู้สึกถูกทิ้งอ่ะ อารมณ์ความรู้สึกเขาน่าถูกทิ้งอ่ะ โอ้ คุณน่ะเป็น The Star แต่เขาก็เป็น The Moon The Moon ในความเป็น The Star ของคุณน่ะ คือถ้าเขาเป็น The Star เขาก็หมองเลย The Moon น่ะ อื้อหือ อืม เขาก็รู้นะ ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ สิบดาบ เขารู้ นี่ เห็นไหม แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่า โอ้ เขากำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญไป รู้สึกสูญเสียอย่างรุนแรง โอ้โห สำหรับคุณนะ Tower ไปแล้วล่ะ มันไม่มีวันจะเหมือนเดิม มันพังไปแล้ว โอ้ หมองเลย อารมณ์เขาหมอง หมอง อืม หมอง ไม่แน่ใจด้วยว่ามีความหวังอยู่แค่ไหน แต่ก็ ก็ต้องพยายามอ่ะ เออ ก็ต้องลองอ่ะ อ่ะ เขาจะ take action กับคุณยังไงต่อไป เข้ามาง้อค่ะ ง้อเลย ง้อชัดเจนมาก พุ่ง พุ่งมาเลย แล้วก็พยายามจะทำเหมือนกับ เขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ เมื่อกี้เช็คพลังงานก็คือ ของคุณเนี่ย เขา คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเก้า เก้า เก้าถ้วยก็คือ คน friendly มีเสน่ห์ อีกในแง่หนึ่งก็คือคนเจ้าชู้เนาะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เวลาเขาจะเข้ามาขอโอกาส เข้า เข้ามาขอเริ่มต้นใหม่ เข้ามาอะไร คือคุณไม่เอาแล้ว ไม่เอาเลย แล้วก็ไม่เหลือความรู้สึกอะไรใดๆให้เขาเลย เขาก็จะมาแนวนั้นแหละค่ะ เออ มาแนวแบบ จอยๆ มาทำให้คุณแบบ happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เก้า สาม หก อืม เขาจะพยายามให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์กับเขาเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเมื่อก่อน เหมือนที่เคยเป็นด้วยนะ เออ ก็ในความเป็นเก้าถ้วยของเขานะ คุณก็คืออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนไง อืม นะ ค่ะ ก็จะเข้ามาง้อแบบพุ่งมาเลย แล้วก็ เอ่อ จะทำให้คุณแบบ happy มีความสุข ทำให้คุณ joy ทำให้คุณเพื่อให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะ